นะครับวันนี้ก็จะมาแกะ ถุงเหรียญที่มีรูปพญานาค ถามว่าเหรียญเป็นแบบไหนจะเหรียญมันเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> ก็จะมาแกะ ดูกัน ว่าอย่างไรบ้างก็คือตั้งใจจะแกะอยู่แล้วนะครับตั้งใจจะแกะอยู่แล้วเพราะว่า จะมาแบ่งปันให้บูชาให้พกติดตัวกัน นะครับ ก็แกะแบบเดิมๆแบบนี้เลยนะก็คือ แกะให้ให้ให้ได้ รู้ไปเลยนะครับเหรียญในถุงเนี่ยก็ ลักษณะแบบไหนมันก็ต้องมีดำบ้างอะไรบ้างธรรมดา นะครับก็จะแกะมาเทมาแบ่งปันให้ ได้เก็บสะสมกัน นะครับ อันนี้คือคือเหรียญไม่ผ่านการใช้แบบนี้เลย นะครับนะไม่ผ่านการใช้แบบนี้เลย เนี่ยก็พี่ก็จะได้กันแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเป็นเหรียญ ถุงหนึ่งก็ห้าสิบเหรียญ นะครับอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยคือไม่ผ่านการใช้ นะครับไม่ผ่านการใช้แบบนี้เลย ก็ยังไงฝากกดติดตามฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะใส่ถุงมือแล้วก็ใส่ตลับให้พี่เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ นะครับ ก็เหรียญนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมได้นำขึ้นไปที่ ถ้ำนาคาอันนี้คือเป็นเหรียญที่มีรูปเกี่ยวกับพญานาคนะครับมีทั้งสองบาทและสิบบาทแบบนี้นะครับนะผมก็ท่านใดสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ติดต่อที่เพจได้เลยนะครับสวัสดีครับ